ทำอย่างไรจึงจะรวย เมื่อมีคนถามว่าจะหาสูตรสำเร็จของคนรวยได้ที่ไหน ผมมักตอบว่าเล่นเกมเศรษฐีตั้งแต่ยังเด็ก ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ สูตรสำเร็จนี้นำมาใช้ในชีวิตจริงได้ บ้านสี่หลังโรงแรมหนึ่งแห่ง จำได้ไหมครับว่าความลับของเกมนี้คืออะไร คุณต้องซื้อบ้านสีเขียวสี่หลังแล้วเอาไปแลกซื้อโรงแรมสีแดงเท่านั้นเองครับ สูตรสำเร็จที่ผมและคิมใช้ในการลงทุนจนประสบความสำเร็จ ช่วงตลาดลงเราซื้อบ้านหลังเล็กๆไว้หลายๆหลัง เท่าที่มีเงินพอซื้อได้ในตอนนั้น พอตลาดขึ้นเราขายบ้านแล้วซื้อโรงแรม เราไม่ต้องทำงานอีกเลย เพราะกระแสเงินสดจากโรงแรมสีแดง อพาร์ตเมนต์และโกดังเล็กๆมีมากพอที่จะเลี้ยงเราให้อยู่ได้อย่างสบายๆ ขายแฮมเบอร์เกอร์ก็รวยได้ ถ้าไม่ชอบอสังหาริมทรัพย์ขายแฮมเบอร์เกอร์ก็รวยได้ แค่ทำแฮมเบอร์เกอร์เป็น สร้างระบบขึ้นมาและทำเป็นแฟรนไชส์ สัก สองถึงสาม ปี เงินสดที่ได้จะทำให้คุณใช้จ่ายคล่องตัวขึ้น ความจริงวิถีทางสู่ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อน โดยเฉพาะในยุคไฮเทคอย่างทุกวันนี้ ขอให้มีสามัญสำนึก ปัญหาคือ ถ้าเป็นเรื่องเงิน คนเรามักไม่ชอบใช้สามัญสำนึกกันเลย ตัวอย่างเช่น การได้ลดหย่อนภาษีจากหนี้ที่เพิ่มขึ้น หรือจาก หรือการจัดให้บ้านเป็นทรัพย์สินทั้งที่คุณต้องควักกระเป๋าทุกวันตั้งแต่ซื้อบ้าน หรือนโยบายของรัฐที่ตั้งงบประมาณรายจ่ายสูงกว่ารายได้จากการเก็บภาษี หรือส่งลูกไปเรียนหนังสือเพื่อให้ได้งานดีๆ โดยไม่เคยสอนลูกเรื่องการเงิน ล้วนเป็นวิธีที่สามัญสำนึกผมรับไม่ได้ เป็นคนรวยไม่ยากเลย ใช่ครับ การเป็นคนรวยไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่วิชาวิทยาศาสตร์ ชีวเคมี อวกาศที่ซับซ้อนอะไรเลย คุณไม่ต้องไปโรงเรียนก็รวยได้ ผมอยากแนะนำหนังสือเรื่องคิดแล้วรวย เขียนโดยนโปเลียนฮิล พ่อรวยเป็นคนเอาหนังสือเล่มนี้ให้ผมอ่านตั้งแต่ผมยังเด็กๆ หนังสือเล่มนี้ช่วยกำหนดแนวทางชีวิตให้กับผม ชื่อเรื่องคิดแล้วรวยไม่ใช่ทำงานหนักแล้วรวยหรือได้งานแล้วรวย เรื่องจริงคือว่าคนทำงานหนักมักไม่รวย แต่คุณต้องคิดและคิดให้ต่างจากคนอื่น สิ่งหนึ่งที่คนรวยทำคือคิดแตกต่างจากคนอื่น ถ้าคุณคิดเหมือนคนอื่นๆ คุณก็ทำเหมือนคนเหล่านั้น น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่คิดแค่เรื่องทำงานหนัก เสียภาษีจำนวนมาก และหนี้สินชั่วชีวิต เมื่อคนถามผมว่า ถ้าอยากย้ายจากด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวาของเงินสี่ด้าน จะต้องทำอะไรบ้าง คำตอบคือ ไม่ใช่การกระทำที่ต้องเปลี่ยน แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด เมื่อวิธีคิดเปลี่ยน การกระทำจะเปลี่ยนแปลงไปเอง เพราะความคิดกำหนดการกระทำ วิธีคิดเปลี่ยนสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณจะรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง คุณอยากเป็นคนที่คิดว่าการซื้อบ้านหลังเล็กๆ สี่หลังแล้วเปลี่ยนเป็นโรงแรมเป็นเรื่องง่าย หรือคุณอยากเป็นคนประเภทที่คิดว่าการเอาบ้านไปเปลี่ยนเป็นโรงแรมเป็นเรื่องยากและทำไม่ได้ นานมาแล้วผมเรียนเคยเรียนวิธีตั้งเป้าหมาย ตอนนั้นรู้รู้สึกจะเป็นช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผมเสียเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ สละเวลาที่ควรจะได้ไปเที่ยว สนุกในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ท้องฟ้าโปร่งใส ผมกลับจ้างคนให้มาสั่งสอนผมเรื่องการตั้งเป้าหมาย ผมเกือบจะเลิกเรียนหลายเสียหลายครั้งแต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่ผมได้จากการเรียนครั้งนี้ทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต ครูเขียนคำสามคำบนกระดาน คิด ทำ มี เป้าหมายคือคำสุดท้าย มี มีหุ่นดี มีคนรัก มีเงินล้าน มีสุขภาพแข็งแรง มีชื่อเสียง เมื่อตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว คนส่วนมากจะจดรายการที่จะต้องทำ เพื่อจะได้บรรลุเป้าหมาย เช่นเป้าหมายคือ มีหุ่นดี รายการที่ต้องทำคือ อดอาหาร ออกกำลัง ทำได้ สองสาม สัปดาห์ของเป้าหมาย ก็จะกลับมานั่งกินทอดมันกับพิซซ่านอนดูโทรทัศน์ แทนที่จะไปออกกำลังกายเหมือนเดิมอีก นี่คือการทำโดยไม่คิด เพราะฉะนั้นวิธีลดน้ำหนักหลายร้อยพันตำราไม่สำคัญเท่าวิธีคิด ซึ่งมีผลต่อสิ่งที่คุณเป็น คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนตัวเองให้ได้เสียก่อน หลายคนคิดว่าซื้อไม้กอล์ฟดีๆจะทำให้ตีเก่งขึ้น แทนที่จะเริ่มต้นในการเปลี่ยนวิธีคิด ต่อให้ไม้กอล์ฟดีขนาดไหนก็ไม่ทำให้คุณเล่นกอล์ฟเก่งขึ้น หรือบางคนคิดว่าเล่นหุ้นซื้อกองทุนแล้วจะรวย คิดว่าลงทุนเหมือนพวกนักลงทุนมืออาชีพแล้วจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคิดวิธีคิดไม่ถูก คุณซื้อหุ้นตัวไหนลงทุนยังไงก็เจ๊งได้เหมือนกัน อีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูยกขึ้นมาเล่าคือเรื่องของความรัก ครูบอกว่าคนอยากเจอเนื้อคู่ในฝัน สวยรวยเก่งหรือหล่อรวยฉลาด เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาออกไปเดินตามศูนย์การค้าบ้าง ร้านอาหารผับต่างๆ ห้องสมุดหรือสมาคมชมรมทั้งหลาย แทนที่จะออกเที่ยวหาทำไมเราไม่ทำตัวเราให้เป็นคนสวยรวยเก่งหรือหล่อรวยฉลาดซะเอง ตัวอย่างที่พบกันมากที่สุดคือการใช้ชีวิตคู่ สามีภรรยาส่วนมากมักจะเรียกร้องให้อีกฝ่ายเปลี่ยนจนในที่สุดกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นแทนที่จะให้คนอื่นเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองไม่ง่ายกว่าหรือ ตัวอย่างของครูทำให้ผมนึกถึงเพื่อนฝูงหลายคนที่ผมรู้จัก คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกแต่ก็ล้มเหลว เพราะเขาต้องการเปลี่ยนทุกๆคนรอบตัว แต่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรื่องเงินก็เช่นกัน ทุกคนอยากรวยก็เลือกที่จะทำอย่างคนรวย พยายามมีเหมือนคนรวย ออกไปซื้อรถ ซื้อบ้านหลังใหญ่ ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนแพงๆ จะได้ดูเหมือนคนรวย เป็นผลให้เขาต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อรายจ่ายเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่คนรวยทำ ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ครูพูด พ่อรวยไม่ได้อธิบายเรื่องนี้มากนัก แต่พ่อมักพูดว่าคนส่วนมากคิดว่าทำงานหนัก ซื้อของแพงแล้วจะทำให้รวย ตรงกันข้าม สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเหนื่อยหนักขึ้น เพราะคิดว่าจะต้องรวยอย่างคนอื่นบ้าง การเข้าคอร์สครั้งนี้ทำให้ผมเริ่มเข้าใจสิ่งที่พ่อรวยเคยสอน พ่อใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่อย่างมัธยัสถ์ขยายทรัพย์สินของตนไปเรื่อยๆ พ่อมีความเป็นอยู่เหมือนคนทั่วๆไป ขับรถกระบะราคาถูก ปลายอายุ สามสิบ พ่อกลายเป็นเศรษฐี หลายๆคนเริ่มสังเกตเห็นหนุ่มใหญ่หน้าใหม่ในวงการ เมื่อพ่อซื้ออาคารสำนักงานราคาแพงแห่งหนึ่งในรัฐฮาวาย จากนั้นชื่อของพ่อเริ่มปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ หลายคนเริ่มรู้ว่าไอ้หนุ่มชาวบ้านคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง เมื่อพ่อพูดนายธนาคารทุกคนฟัง หลังจากนั้นเงินจากทรัพย์สินไหลมาเทมา พ่อซื้อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ด้วยเงินสด หลายคนคิดว่าถ้าอยากรวยต้องทำเหมือนคนรวยทำ มีอย่างที่คนรวยมี ซื้อบ้านหลังใหญ่เล่นหุ้น เพราะเห็นว่าคนรวยเล่นหุ้นกันทั้งนั้นนี่ พ่อรวยบอกว่าการทำคนทำตามคนรวยโดยที่ยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ทั้งหมดต้องคิดทำถึงจะมี